โอเคครับผมวันนี้อยู่กับผม Boss Say Racing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราแบบขับรถชิวๆนะ แต่ว่าปรับปรับมุมกล้องมา มาลองขับดูว่ามุมกล้องนี้แบบโอเคไหมต่ำไปไหมหรือว่าอะไร นะ ผมคิดว่ามุมเก่ามันสูงเกินไปนะ ลองดูถ้าไม่ได้ก็ใช้มุมเดิมนะครับ เอาหน่อยเว้ย <laughs> ถ้ามันต่ำไปก็แบบโอ้โหเฟลเลย อันนี้คือผมหันกล้องลงนะ ว่ามันต่ำไปหรือเปล่าผมอยากได้แบบแฮนด์แบบต่ำๆอะไรเงี้ย แต่ใครว่ามุมเดิมโอเคแล้วก็เดี๋ยวกลับไปใช้มุมเดิมนะแต่มันเทสดูเฉยๆนะครับมุมนี้นะ เฮ้ยพี่เซ็กเว้ยพี่เซ็กเว้ย <laughs> เจอเวฟดันเว้ย หยอกหยอกหยอกโอ้โหความจริงไม่สู้หรอก มันกากไงรถเรามันกาก เอ้ยใส่ถุงมือแล้วแบบความเร็วเร็วขึ้นห้าเปอร์เซ็นต์อะ <laughs> อะไรวะใส่ถุงมือแล้วเร็วขึ้นบ้าแล้ว ถุงมือนี่แบบซื้อตอน ลาซาด้า มันลดนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบบาทโอ้โหจัดเลยดิ รออะไรอะ งบยิ่งไม่มีอยู่ งบยิ่งไม่มีแล้วแบบถุงมือที่แบบไม่เกินร้อยอะโอ้โหสวรรค์ เล่นเล่นมือถือได้ด้วยนะตรงนี้นะนะครับผมเล่นอ่าที่โทรศัพท์ได้ด้วยแล้วก็ อ่ามีสนับด้วยนะเนี่ยชกชกหน้าแม่งใครใครคนตีนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ของมุมกล้องใหม่ครับ เพราะว่ามันจะต่ำไปหรือเปล่า ผมคิดว่ามันจะต่ำเกินไป น่าจะ เอาแซงซ้ายไปดิ ไม่มีใครสอนกูเรียนเองแซงซ้ายทำไมหรอ แต่เราเลี้ยวเขาเลี้ยวขวาเข้านี่ดีกว่า จบไป เออตกตกตกสัตว์เออ ตัดเขานี่ครับ โอ้ โอ้แรงแรงเกิน ถ้าถุงมือแม่งโคตรแรง เฮ้ย เยสเค โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็มาเทสมุมกล้องอีกครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย เออ เออ